เรื่องที่สามการฉายเชิงตั้งฉาก อันนี้ก็จะเรื่องเราจะเข้านะการประยุกต์ที่เราอาจจะพอนึกภาพตามได้ แต่ว่าก่อนอื่นมาดูรูปกันดีกว่านะที่มา หลายคนอาจจะเคยคุ้นเคยนะครับรูปนี้เป็นรูปที่เป็นโจทย์ทางฟิสิกส์ที่น่าจะเคย เคยทำกันแล้ว อันนี้จะมีอะไรเยอะเยอะหน่อยนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยววาดภาพตรงตรงด้านข้างแล้วกันนะให้เห็นทีละอย่าง หลักการก็คือจะมีพื้นพื้นพื้นลาดลาดเอียง สีชมพูนี้ อังกฤษคือคือ ramp หรือเขาใช้คำว่า incline plane เออ พื้น เอียงแล้วก็มีกล่องอยู่ใบหนึ่งไว้ ในทีนี้ถ้าเกิดเราวางกล่องไว้เฉยๆเนี่ย ถ้าเกิดกล่องมันหนักพอกล่องมันก็จะเลื่อน ลงมาข้างล่างนะ ถามว่ากล่องมันเลื่อนด้วยอะไร ถ้ากล่องมันเลื่อนด้วยแรงโน้มถ่วง ซึ่งมันดึงกล่องลงมาตรงๆ แล้วเราคำนวณได้นี่ เอ็ม จี เอ๊ะ งั้นแรงโน้มถ่วงมันดึงกล่องลงตรงๆ แต่กล่องมันเคลื่อนที่เอียงๆถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเราเราจะอธิบาย นะการเคลื่อนที่ของกล่อง เราใช้แรงนี้ แล้วเราจะอธิบายเวกเตอร์นี้ไม่ได้แล้ว เพราะเพราะมันไม่ได้ดึงกล่องให้มันทะลุพื้นลาดไงแต่มันต้องดึงกล่องให้ไปทางนี้สิ เพราะกล่องมันเลื่อนในในตามแนวเอียง เพราะฉะนั้นจากเอ่อจากนี้ซึ่งจะใช้เวกเตอร์ u แล้วกัน จากเวกเตอร์ u ของเราเนี่ย เราก็ต้องสามเราก็ต้อง พิจารณาแรงนะที่ เกิดการดึงในทิศทางนี้เกิดขึ้น นะแล้วก็ ทีนี้เวกเตอร์มันดึงลงมานะแล้วกลายเป็นเวกเตอร์ทางขวา เวกเตอร์เนี่ยมันมีสมบัติของการการบวก ที่เราเคยเรียน ในเรื่องของเวกเตอร์นี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราบอกว่าแทนที่จะ u ลงมาตรงเนี่ย แล้วเราเปลี่ยนเป็น u ทางขวาเนี่ย แล้วมีอะไรหายไปแล้วมีอะไรหายไปอยู่ ที่หายไปคือนี้นะที่หายไปคือเวกเตอร์นี้ ก็คือเวกเตอร์อีกอันหนึ่ง ที่ ที่ทำให้เกิดสมบัติว่าในเวกเตอร์สีครีมเนี่ย เวกเตอร์หรือแรงที่ดึงกล่องให้มันเลื่อนลงมาเนี่ย บวกกับเวกเตอร์สีม่วงเท่ากับเวกเตอร์สีเขียว นะสีครีมบวกสีม่วงเท่ากับสีเขียว ซึ่งทวนอีกครั้งหนึ่งมันคือการบวกของเวกเตอร์นะไม่ใช่การบวกของแรง ยังไงสีสีครีมบวกม่วงมันมันได้มากกว่าสีเขียวอยู่แล้วแหละแต่ในเชิงของเวกเตอร์เนี่ย มันบวกแล้วเท่ากัน ซึ่งไอ้สีม่วงเนี่ยที่เราที่เราใช้เราใช้ทำอะไรที่จริงแล้วเนี่ย มันอยู่นี้ อันนี้คือเราเขียนให้เห็นภาพตามในเชิงเวกเตอร์ว่านะครีมบวกม่วงเท่ากับเขียว แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย นะเวลาแตกแรงเนี่ยและมันมันต้องดึงกล่องสิเนอะมันไม่ดึงอากาศนะเวลามันดึงกล่องมันก็จะดึงมานะดึงมาชนกับอะไรดึงมาชนกับ นะพื้นราบพื้นด้านนี้พื้นเอียงนี้ แล้วก็จะจะได้ภาพตามรูปเลย ถ้าเกิดเราต้องการจะเขียนให้มันละเอียดขึ้น ก็จะได้ว่าถ้าเกิดเรามีแรงดัน มีแรงดึงกล่องลงมา ก็จะมีแรงต้านนะมี N แล้วก็ถ้าเกิดสมมติเราไม่อยากให้กล่องตกเราก็ต้องดึง F กลับไปประมาณนี้ ซึ่งนี้คือหลักการของการแตกแรง ในภาพทางซ้ายนะไออันนี้คือที่เราเรียนตอนม.ปลาย ภาพทางซ้ายเนี่ยเป็นการแตกแรงที่จะเห็นว่าทุกอย่างมันเป็นอะไร เป็นตัวเลขหมดเลยนะ ทุกอย่างเป็นตัวเลขหมดเลย เป็นสเกลาหมดเลย เพราะอะไรหนึ่งเพราะมันคำนวณง่าย นั่นก็สองคือเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราเรียนเรื่องแรกๆฉะนั้นเราก็ต้องใช้แบบจำลองที่ที่ตามง่ายคำนวณง่าย แต่ว่ามันจะมีปัญหาว่าอันนี้มันใช้ได้ถ้าเกิดเป็นพื้นราบพื้นเอียงที่มุมเท่าเดิม ถ้าเกิดในอนาคตเราเรียนเรื่องที่ซับซ้อนขึ้นเช่น มันเป็นพื้นโค้ง หรือเป็นพื้นขึ้นโค้งก็ได้เป็นแบบ roller coaster แล้วก็ไม่สามารถใช้สูตรนี้ได้แล้ว แต่ว่าแต่ว่าเราก็ต้องใช้สูตรที่มันทั่วไปกว่า ซึ่งก็จะแน่นอนนะแทนที่จะใช้ตัวเลขธรรมดาเราใช้เรื่องของเวกเตอร์มาอธิบายจะดีกว่า มันก็เป็นที่มาว่าเราจะเป็นเราจะเปลี่ยนจากการแตกแรงในมุมของสเกลาที่เราเรียนมาปลายในโมเดลง่ายๆเนี่ยให้กลายเป็นการแตกแรงในเรื่องของเวกเตอร์แทนอ่าได้ที่มาแล้วงั้นต่อไปก็ต้องถามว่าเราจะแตกแรงไง เราจะอธิบายยังไงให้ได้คำตอบในเชิงเวกเตอร์นะอันนี้คือโมเดลที่ที่ใช้ในทางฟิสิกส์ทีนี้ในทางคณิตศาสตร์เราจะใช้นิยามที่อ่าที่ทั่วไปกว่านิดนึง ทั่วไปกว่าคืออย่างนี้ เปิดตรงนี้มาสักครู่ฟึบนะมาแล้วอันนี้คืออันนี้คือหน้าของ Desmos ถ้าถ้าไม่ลืมจะใส่ไว้ใน YouTube ด้วยนะคืออันนี้เราเห็นว่ามีเวกเตอร์ u กับ v นะเราสร้างมาสองอัน u เนี่ยคือแรงนะแรงที่เราจะดึงไว้ไหนก็ได้ ถ้าเกิดเราจิ้มตรงตรงหัวมัน <coughs> ก็หมุนไปหมุนมามันก็จะหมุนตามเรา หรือถ้าเกิดอยากได้เลขเป๊ะๆในการคำนวณก็ใส่ได้พิมพ์ได้เช่น ต้องการให้ u หนึ่ง เป็นเลขสิบทางขวาสิบหน่วย ต้องการให้ u สอง เป็นเลขอ่าอะไรดีลบหนึ่งแล้วกัน ก็ทำได้อ่ะเรามีเวกเตอร์ u ก่อน แล้วเราก็มีเวกเตอร์ b ครับจะเห็นว่ามีเวกเตอร์ b แล้วไม่พอมีเส้นต่อไปด้วย เพราะที่จริงแล้วเวกเตอร์ b เราที่เราพูดถึงเนี่ยคือเราจะพูดถึงการแตกแรงในทิศทาง แตกแรงของเวกเตอร์ u สีฟ้าเนี่ยในทิศทางของส้ม ในทิศทางของสีส้ม ลงเป็นพื้นราบก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดจะจะพูดถึงเวกเตอร์กับพื้นราบสองอันแยกกันมันก็จะสับสนนะมันจะงง เพราะฉะนั้นเราก็เลยแปลงให้เป็นภาษาเดียวกันก็คือเป็นเวกเตอร์ u กับ เวกเตอร์ b ที่จะบอกพื้นราบสีส้มเนี่ยให้บอกว่าเป็นเวกเตอร์ b แทน โดยที่ b ก็คือเวกเตอร์ที่บอก ในทิศทางของพื้นราบนี้ ซึ่ง b จะยาวหน่อยก็ได้ นะไม่เกี่ยว เพราะว่าจะเห็นว่าพื้นราบของเรามันก็มันก็ยืดไปทั้งสองทางไม่มีไม่มีที่สิ้นสุด b จะกลับมาด้านหลังก็ยังได้เลย b จะกลับมาด้านหลังก็ยังได้เพราะว่าอย่างที่บอกนะเพราะที่จริงแล้วเราจะพูดถึงพื้นราบ เราไม่ได้พูดถึง b เราพูดถึงพื้นราบนี้ เอาล่ะเรามีเวกเตอร์ u กับ v เวกเตอร์ u เราจะแตกแรงแล้วก็เวกเตอร์ b ละ ถ้าถามว่าจะแตกแรงไงให้ u นะไปไปไปอยู่บนนะบน b หลักการก็คือเราก็ต้องสร้างเส้นตรง u เนี่ยให้ไปตั้งฉาก นะให้ไปตั้งฉาก จะเหมือนว่าจะเหมือนว่านี่ นึกภาพว่ามีบนหัวแล้วกันแต่ตรงนี้นึกภาพว่ามีมีหลอดไฟอยู่อันหนึ่ง แล้วก็ฉายไปชุบไม่ปิดด้านแล้วฉายไป พอฉายไปปุ๊บ นะพอโดนเสานี้มันก็จะเกิดอะไรนะเกิดเกิดเงาขึ้นมานะเกิดเงาขึ้นมา บน บนหน้าจอสีส้มนี้ นะซึ่งก็จะได้เป็นเวกเตอร์นี้ อันนี้เขาบอกกดปุ่มด้านซ้ายกดปุ๊บอ่าได้แหละ ได้เวกเตอร์ W มาแล้ว W นี่หนึ่งของเราเนี่ยแหละนะครับคือภาพฉาย นะคือการแตกแรงของ U บนทิศทางของ B นี่เกิดเราลองเลื่อน U หนึ่งเลื่อนดูจะเห็นว่า W หนึ่งเลื่อนตามด้วย เลื่อนตามด้วยแต่สิ่งที่เหมือนเหมือนเดิมก็คือนี่นะมุมนี้เป็นมุมฉาก แล้วก็เส้นประสีเขียวนี้ก็คือบอก การฉาย จุดย่อตรงนี้ไป บนพื้น ถ้าเกิดพลิกไปอีกด้านหนึ่งก็มันก็พลิกกลับมาตามเช่นกัน แล้วก็ถ้าเกิดเราลองพลิก B ดูเกิดอะไรขึ้นเลื่อน B ดูจะเห็นว่าอ่า W หนึ่งก็เลื่อนตาม โดยที่อะไรโดยที่ตรงนี้ก็เป็นมุมมุมฉากเสมอ แล้วก็ เนื่องจาก B มันบอกแค่เส้นตรงนะเห็นว่าเราเลื่อน B ไปไปมายังไงก็ตาม W หนึ่งจะเหมือนเดิม ถ้าถ้าเลื่อนถูกก็จะเหมือนเดิมแหละแต่ว่า อันนี้มือไม่นิ่ง B เลื่อนได้หรือจะกลับ B ไปอีกด้านหนึ่ง นะ W หนึ่งก็ยังเป็นเวกเตอร์เดิม ถ้าเกิดเส้นสีส้มเหมือนเดิมเนี่ย W หนึ่งก็ยังเหมือนเดิมนะตามนิยามของเรา โอเคอันนี้เราก็ได้แล้วนะเป็นเวกเตอร์ u โจทย์ก็คือต้องการจะฉายเวกเตอร์ u ลงไปบน เส้น พื้นราบที่ ทิศทางเดียวกันกับเวกเตอร์ b โดยที่จริงๆเราไม่สนใจ B ด้วยว่าที่ฝั่งไหนเราสนใจเส้นที่ผ่าน B ทีนี้เราแตกแรงแล้วนะมี U นี้แล้วกันนะมี U แล้ว เรายังไม่เสร็จถูกไหมเราเหลืออะไรอีกอย่างหนึ่งนะจาก U แตกแรงเป็น W ก็ต้องมีอีกอันหนึ่งนะมีอีกส่วนประกอบหนึ่งมันก็สามารถลงมาข้างล่างนิดหนึ่งนะข้อสิบสี่แล้วก็กดลูกศรตึกนี้ได้ จะเป็นเวกเตอร์ ดับเบิลยู สอง ได้แล้ว แล้วก็เช่นเตือนนะเราเราเราลองเลื่อน B กับ U ได้ตามสะดวก เพื่อดูว่า ดับเบิลยู หนึ่ง กับ ดับเบิลยู สอง ต่างกันยังไง มันมันเปลี่ยนไปยังไง นั่นก็ไปลองเล่นได้ อันนี้คือนิยามของอ่าการฉายเชิงตั้งฉาก นี้มาดูนิยามทางการขึ้นนิดหนึ่ง นะเพราะว่าในบางครั้งเขาใช้ศัพท์ เฉพาะทาง ภาษาไทยกัน ภาษาอังกฤษจะดีกว่าแต่ว่าเราเรียนไทยกันนะ อ่ะโจทย์ก็คือมีเวกเตอร์ u ที่เราเห็นนะคือสีเขียวเมื่อกี้เวกเตอร์ b คือสีส้ม เราสามารถนะสามารถแตกแรงนะเปลี่ยนเปลี่ยนเวกเตอร์ u อันอันเดียวให้กลายเป็นเวกเตอร์ใหม่สองอันได้ ทีนี้ก็คือเป็นเวกเตอร์ w หนึ่ง แล้วก็ w สอง ได้ มีสมบัติว่า ใน w หนึ่งเนี่ยอยู่ในทิศทางเดียวกันกับ b แล้วก็เราเราก็มีชื่อเรียกมันด้วยว่ามันคือส่วนประกอบของเวกเตอร์ของ u ตาม b ที่ยาว แต่ส่วนประกอบคืออะไรก็คือเราแตกเป็นสองอันแล้วแต่ละอันก็เป็นส่วนประกอบย่อย แล้วของ u ตาม b ก็คือ ในทิศทาง ที่บอกในทิศทางของเส้นตรงที่ผ่าน b หรือชื่อที่ย่อกว่าหน่อยแล้วก็น่าจะนิยมกว่าคือเป็นภาพฉายเป็น projection เราฉาย u ลงไปบน b projection ตั้งฉากของ u บน v แล้วก็มีแฟนซีนิดหนึ่งก็คือใช้เป็นสัญลักษณ์ได้ด้วยนะ เป็น P R O J ที่ย่อมาจากเป็นสี่ตัวแรกของคำว่า projection นะ เราเรา project เวกเตอร์อะไรเราฉายเวกเตอร์อะไร ลงบนเวกเตอร์อะไร ในที่นี้คือเราฉาย u ลงบน v ก็เขียนย่อได้ก็คือ ดับเบิลยู หนึ่ง ของเรา ดับเบิลยู สอง นะอีกอันหนึ่งเราใช้คำว่าส่วนประกอบของเวกเตอร์ u ที่ตั้งฉากต่อ b นะแล้วแตก u เป็นสองอัน อันหนึ่ง อันหนึ่งตาม b อันหนึ่งตั้งฉากต่อ b อันนี้คือส่วนของนิยาม ทีนี้ส่วนของ คำถามก็คือเราจะเราจะเราจะสามารถมีสูตรนะหาสูตรของ ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สอง ได้ไหม นะข่าวดีก็คืออ๋อมีรูปอีกอันหนึ่ง นะข่าวดีก็คือได้ ทำได้ซึ่ง ในสไลด์เขาจะมีเขียนสูตร แบบนึงอยู่ เรานึกภาพตามนะสมมุติว่าเรามีเวกเตอร์ u เริ่มไม่แน่ใจใช้สีอะไรใช้สีฟ้าเหมือนเดิมแล้วกัน แล้วก็มีเวกเตอร์ b ออกมา เราต้องการหา w นี่คือผลลัพธ์ของเรา ดับเบิลยู หนึ่ง ถามว่า ดับเบิลยู หนึ่ง มีสมบัติอะไร เอาอันอันอันนี้นะฮะในขั้นแรกคือเราสมสมมติว่ามุมมันเป็นมุมแหลมแล้วกัน สมมติว่า U กับ U กับ B เนี่ยมันชี้ไปทางเดียวกัน จะได้นึกภาพตามง่าย สมมติว่านะเป็นมุมเป็นภาพนี้ก็จะได้ว่า ดับเบิลยู หนึ่ง มันชี้มาทาง B ทางเดียวกัน นี่ถามว่าจะหา ดับเบิลยู หนึ่ง ยังไง ดับเบิลยู หนึ่ง มีสมบัติมีสมบัติอะไรบ้างสองข้อ งั้นเวกเตอร์มันมีสมบัติก็คือมีอะไรมีขนาดและทิศทางนะอ่ะอันนี้กลับมาเรื่องของเวกเตอร์แล้ว ทิศทางคืออะไร ทิศทางก็จะง่ายกว่าทิศทางก็คือ นะทิศ เราอธิบายทิศทางของเวกเตอร์ด้วยอะไร นะด้วยเวกเตอร์หนึ่งหน่วย ด้วยเวกเตอร์หน่วย นะเพราะว่าไม่ว่าเวกเตอร์จะยาวเท่าไหร่ก็ตาม เวกเตอร์หน่วย ที่บอกทิศทางเนี่ยต้องเหมือนกัน ทีนี้ทิศทางของเวกเตอร์ ดับเบิลยู หนึ่ง แต่เราไม่รู้ ดับเบิลยู หนึ่ง นะจะหายังไง อ๋อนี่ไงแล้วก็หาจากนี้ได้ไงเราหาจาก B ได้ ฉะนั้นทิศทางของ ดับเบิลยู หนึ่ง เนี่ยเราอธิบายด้วยเวกเตอร์หน่วย ที่เป็นทิศทางเดียวกันกับ B ซึ่งก็คือ หนึ่งหารขนาด B คูณ B อันนี้อันนี้ก็จะเป็นเวกเตอร์ที่ที่อาจจะเล็กกว่าสมมติเป็นเล็กกว่าแล้วกัน คือเวกเตอร์หน่วยที่ทิศทางเดียวกันกับ B โอเคได้ทิศทางมาแล้ว เรารู้ทิศทางเป็นสีชมพูแล้ว เดี๋ยวก่อนอันนี้เป็นสีชมพูด้วยสิ อันต่อไป จะหาขนาดของ ดับเบิลยู หนึ่ง ไง เวกเตอร์ ดับเบิลยู หนึ่ง ก็มีขนาดนะ ขนาดในที่นี้คือใช้อะไรได้แล้วตอนนี้ ใช้สามเหลี่ยมได้แล้ว ในสามเหลี่ยมเนี้ย เรารู้ความสัมพันธ์ว่าอะไร งั้นเริ่มจากมุมแล้วกันนะเรารู้ว่า รู้ว่าโคไซน์ของมุมเนี่ยของมุมเซตาเนี่ย นะคืออะไรคือชิดฉาก นะชิดก็คือขนาดของ ดับเบิลยู หนึ่ง ที่เรากำลังอยากอยากจะหา ส่วนฉากก็คือขนาดของเวกเตอร์เริ่มต้นเวกเตอร์ u นั่นก็แปลว่าได้แล้วเราได้ขนาดของ ดับเบิลยู หนึ่ง แล้ว ว่าขนาดของ ดับเบิลยู หนึ่ง อธิบายด้วย โคไซน์เซตาคูณกับขนาดของเวกเตอร์ u เอ๊ะถามว่าต้องเราต้องหาโคไซน์เซตาแยกอีกทีหนึ่ง ถูกไหมเรารู้ไหมเรารู้โคไซน์ของมุมนี้ไหม รู้นะครับเรารู้เพราะว่าเพิ่งเจอมานะเรารู้ว่ามันหาได้ยังไง นะโคไซน์ของมุมเนี่ย ก็เอาเวกเตอร์สองอันนั้นมา มาทำอะไรมามา dot กันแล้วหาขนาดนะมันมีสูตรของมันอยู่ แล้วก็อย่าลืมว่าเรายังยังไม่รู้จัก ดับเบิลยู หนึ่ง นะ ฉะนั้นเราก็จะหามุมเซตาได้จากอะไรจากเวกเตอร์ u กับ b u กับ b มุมของ มุมเซตาเนี่ยก็จะเท่ากับ นะก็ใช้สูตรนั้นก็จะเป็นอะไรเป็น u w dot กับ b จำสูตรได้ไหม u dot กับ b หารด้วยขนาดของ u แล้วก็คูณด้วยขนาดของอะไรอีกอันหนึ่งขนาดของ b แต่เรากำจัดมุมเซตาได้แล้ว ให้พยายามเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ u กับ b ที่ได้มาสองอัน แล้วก็อ่ะอย่าลืมตรงนี้มีคูณขนาดของ u อยู่ด้วย มาจาก การหาขนาดของ w ซึ่งจะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น นะมีอะไร นี่ชุกๆนี่ตัดกันได้ นั่นก็เลยเหลือแค่นี้นั่นก็เลยเหลือแค่อะไรเหลือแค่ u b ด้วยขนาดของ b ที่ตกขอบ นั้นอ่ะ นะใส่สีเขียวไว้ เรารู้ขนาดของเวกเตอร์ แล้วเรารู้ทิศทางของเวกเตอร์ นั้นถามว่าเวกเตอร์นั้นคืออะไร นะก็คำตอบก็คือตรงๆนะครับเวกเตอร์นั้นก็คือ ได้แหละเราหาเวกเตอร์ได้แล้วคือมันคือ ขนาด นะคูณกับ เวกเตอร์หน่วย ในทิศทางนั้น เวกเตอร์หน่วยไม่ใช่เวกหน่วยนะเวกเตอร์หน่วย เวกเตอร์หน่วยในทิศทาง ของ ดับเบิลยู หนึ่ง ซึ่งขนาดเราก็เพิ่งหามาได้เมื่อกี้นี่นะ u b หารด้วยขนาดของ b ตรงนิดนึง อันนี้ขนาด ส่วนเวกเตอร์หน่วยนี้เราก็หามาได้เช่นกันมันคือหนึ่งหาร ขนาด b คูณกับ b อ๋ออันนี้ขอเอาจุดออกก่อนเดี๋ยวสับสน ได้ ดับเบิลยู หนึ่ง แล้วแต่ในในรูปของ u กับ b เรารู้ u รู้ b ก็พอไม่ต้องหาหมด u รู้ u b แต่ตรงนี้ได้ แล้วสุดท้ายนะจะเห็นว่ามีอะไรที่เรารวมกันได้ นี่ นะเห็นไหมแต่ขนาดของ b โผล่มาสองรอบ มันก็เลยได้ว่าเป็นขนาดของ u dot เอ้ยตัวนี้เวกเตอร์ u dot เวกเตอร์ b หารด้วยขนาดของเวกเตอร์ b กำลังสอง แล้วคูณกับ b ทีนึง เสร็จเรียบร้อยนะเราเราพิสูจน์แล้วว่า projection ดับเบิลยู หนึ่ง มีสูตรเป็นตามนี้ ซึ่งก็จะหาได้จากการหาผลคูณจุดแล้วก็หานะหาขนาดของเวกเตอร์ แล้วก็อย่าลืมกำลังสอง แล้วก็อ่านอ่านส่วนนี้ให้ดีอีกทีหนึ่งนะอันนี้อันนี้เป็นค่าอะไรเป็นสเกลาหรือเป็นเวกเตอร์ เป็นสเกลาอันนี้ล่ะ เป็นขนาดพูดถึงขนาดก็ต้องเป็นสเกลานะ งั้นตรงนี้ก็เป็นสเกลาและเป็นสเกลา พอเอามาหารก็จะได้เลขเลขเลขหนึ่ง นี้เอาเอาเลขเนี่ยไปทำอะไร ไปคูณกับ b เอาค่าสเกลาไปคูณกับ b สเกลาคูณเวกเตอร์ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็น เวกเตอร์ตอนจบ นั้นก็ก็ make sense แล้วนะว่าตัวเนี้ยนะน่าจะ work น่าจะได้เป็น ขนาดของเวกเตอร์เอ้ยน่าจะได้เป็นเวกเตอร์ที่ เป็นภาพฉายมา ก็มา อ๋ออีกเหลืออีกนิดนึงก็คืออ่ะอันนี้คือเราบอกว่าสมมติว่ามันเป็นมุมแหลมถ้าเกิดเป็นมุมแหลมจะพิสูจน์สูตรนี้ได้ถ้าเกิดเป็นมุมป้าน มันก็ทำมันก็ยังทำได้เหมือนกันนะคือสมมติว่ามี u อย่างนี้แต่เจอดันดันแกล้งนะแกล้งแกล้งเอา b มาไว้ฝั่งนี้นั้นหลักการสั้นๆก็คือเอาอะไรเอาลบ b มามาคิดแทนเอาลบ b มาคิดแทนมันก็จะได้หาก็จะหามุมตรงนี้ได้เหมือนเดิมแต่ว่าพอเอาลบ b มาคิดแทนปุ๊บนะเอาลบ b ไปใส่ในสูตรตรงนี้แต่ว่าถ้าเกิดเราเราจัดรูปถูกต้องจะไอ้ตรงตรงนี้จะมีลบลบหนึ่งโผล่ขึ้นมาอันนี้ก็จะมีลบหนึ่งโผล่ขึ้นมาลบหนึ่งคูณลบหนึ่งกลายเป็นหนึ่งนะฉะนั้นที่จริงแล้วถึงจะเป็นมุมป้านก็ตามถึงเราจะเอาลบ b มาใส่ในสูตรนั้นก็ตามผลลัพธ์ก็ยังเป็นบวกอยู่เหมือนเดิมก็คือสรุปว่าอะไรสรุปว่ามันสูตรเดียวกันอ่ะพามาสรุปสูตรแล้วตรงนี้กำหนด u กับ v มาให้เราสามารถหาเวกเตอร์เราสามารถหาส่วนประกอบของ u ตาม v ได้ตามเวกเตอร์ b ได้นะโดยใช้สูตรนี้ u b หารด้วยขนาดของ b กำลังสองคูณ b อันนี้คือเวกเตอร์ฉายแนวฉากนี่ ดับเบิลยู สอง ถามว่าเราต้องหาอะไรซับซ้อนอีกไหมนะข่าวดีคือไม่ต้องนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเรารู้ u เรารู้ ดับเบิลยู หนึ่ง เราก็สามารถหา ดับเบิลยู สอง ได้ด้วยการอะไรด้วยการก็เอา ดับเบิลยู หนึ่ง ย้ายไปลบฝั่งซ้ายนี่ไงได้แหละนะได้ ดับเบิลยู สอง ทันทีโดยไม่ต้องไปนั่งหา projection อีกรอบหนึ่งนะหา projection หรือหาภาพฉายแค่ครั้งเดียวอ่ะมาดูตัวอย่างกันนะว่า ทำ <coughs> ยังไงตัวอย่างนี้นะกำหนดเวกเตอร์ u มาให้กำหนดเวกเตอร์ b มาให้นะหาส่วนประกอบเวกเตอร์ของ u ตาม b และส่วนประกอบเวกเตอร์ของ u ที่ตั้งฉากต่อ b ก็คือหา ดับเบิลยู หนึ่ง อันนี้เขียนก่อนนะ ดับเบิลยู หนึ่ง แล้วก็หา ดับเบิลยู สอง นั่นแหละนะแค่อันนี้ใช้ชื่อทางการโอเคมาดูกันแล้วก่อนอื่นวาดภาพคร่าวๆก่อนนะให้เพื่อทวนนิยามนะเพื่อทวนให้เรารู้ว่าเราทำเราทำอะไรอยู่อ๋อใช้อันนั้นดีกว่า นับ u คือเวกเตอร์เอามาตรงนี้ก่อนแล้วปิดตรงนี้ก่อนปิดปิดไม่ใช่ปิดนี้ปิดผิดอัน u คือเวกเตอร์อะไร u คือเวกเตอร์หกสามก็ใส่ไปนะหกหกสามอ่ะก็จะได้ได้เวกเตอร์เป๊ะๆมาหนึ่ง b คือเวกเตอร์อะไร b คือเวกเตอร์สามสี่ฉะนั้นภาพฉายเชิงตั้งฉากในรูปนี้คืออะไรปึ๊บนี่ ดับเบิลยู หนึ่ง ไปโผล่นี้ซึ่งก็เอ่ออันนี้คือสูตรตรงนี้จะเห็นตัวแปลกๆหน่อยแต่ว่ามันคือเรื่องของการเขียนโค้ดแต่ว่าเราสามารถใช้สูตรนี้ในการหาออกมาได้อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดเราจะจะโกง เขียนออกมาเลยก็ได้นี่เห็นไหมได้เป็น สามจุดหก แต่ว่าสมมติอย่าอย่าเพิ่งโกงแล้วกันนะอย่าอย่าเพิ่งไปกดสูตร ได้ ดับเบิลยู หนึ่ง ออกมา ก็ภาพที่ได้ออกมาจะเป็นภาพประมาณนี้ นะ แล้วก็ ดับเบิลยู สอง ก็กดอีกทีหนึ่งปุ๊บนะปุ่มนี้จะได้เป็นสีม่วงมา วันนี้คือภาพตอนจบที่เราจะได้ ทีนี้คำถามก็คือ ดับเบิลยู หนึ่ง กับ ดับเบิลยู สอง เนี่ย จะคำนวณยังไงให้ได้เป็นเลข เป๊ะๆออกมา ก็ไปดูกัน อ๋อมีภาพข้างล่างเลยลืมไป อ่ะมาดูกันที่คำนวณ นะ ดับเบิลยู หนึ่ง นะหรือว่าถ้าเกิดจะเขียนสวยๆก็คือเป็น projection เป็นภาพฉาย ของเวกเตอร์ u ลงบนเวกเตอร์ b นะก็คือใช้สูตรก็คือนี่ u dot กับ b หารด้วย ขนาดของ b กำลังสอง แล้วคูณกับ b มีมี b โผล่มาเยอะนะ หาทีละอย่างก่อน หาทีละอย่างไว้ข้างๆได้ u u dot กับเวกเตอร์ b ได้เท่าไหร่ ครับ u คือหก สาม b คือสาม สี่ u dot b ก็ใช้สูตรเดิมก็คือหน้าคูณหน้า นะหกคูณสาม บวกกับหลังคูณหลังบวกกับสามคูณสี่ ก็จะได้เป็นหก สาม สิบแปด สามบวกสี่ สามคูณสี่เป็นสิบสอง สิบแปดบวกสิบสองเป็นสามสิบ ได้มาแล้วหนึ่งตัว u dot b เหลืออะไรอีกเดี๋ยวนี้ ต้องหาขนาดของ b ด้วย ส่วนนี้จะดีไหมขนาดของ b หาง่ายไหม น่า หาง่าย แล้วก็ใช้ square root ไป square root ของสามกำลังสองบวกสี่กำลังสอง อันนี้ก็น่าจะคุ้นตานะมันคืออะไรมันคือเก้าบวกสิบหก เก้าบวกสิบหกเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถอดรากเหลือห้า ครับแต่ว่าแต่ว่าอย่าลืมว่า ในสูตรของเราเนี่ยมันมีตรงนี้อยู่มีกำลังสองด้วย เพราะฉะนั้นก็ก็เขียนอีกบรรทัดหนึ่ง ก็ได้ว่าถ้าเอาไปกำลังสองก็จะได้เป็น ห้ากำลังสองซึ่งก็คือได้กลับมาเป็น ยี่สิบห้า โอเคก็เอาแค่เลขนี้มาใส่นะมีเลขอะไรบ้าง u v ได้ u b ได้สามสิบ ขนาดของ b กำลังสองได้ยี่สิบห้า เนี่ยได้ได้สเกลาที่คูณข้างหน้าเลย นี้ b มันก็ต้องแทนค่าต่อไปด้วย b เนี่ยเป็นเวกเตอร์อะไรไหมเวกเตอร์สาม สี่ สาม สี่ อ่ะจบยัง นะจบก็ได้มันก็เป็นตัวเลขที่ถูกต้องแต่ว่าอะไรแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่รูปแบบเวกเตอร์ตัวเดียวที่เราคุ้นเคยนะ ที่คำนวณง่ายนึกภาพตามง่าย มันก็ต้องใช้สมบัติในการ ในการเอาสเกลาไปคูณเวกเตอร์ด้วยการคูณกระจายเข้าไป ด้วยการขยายหรือหดขนาด สามสิบส่วนยี่สิบห้าอ่ะอันนี้คือ หนึ่งจุดสอง เป็น หนึ่งจุดสองคูณสาม แล้วก็ลูกน้ำ หนึ่งจุดสองคูณสี่ นะก็คูณเลขออกมาอันนี้ต้องแรม จะได้เป็นเท่าไหร่ได้เป็น สามจุดหก แล้วก็ สี่จุดแปด ได้แล้ว เราสามารถหาเวกเตอร์ ดับเบิลยู หนึ่ง ได้แล้วนะครับตอบก็คือ เวกเตอร์ สามจุดหก ลูกน้ำ สี่จุดแปด ซึ่งก็ตรงกับภาพเราไหมลองลองลองดู นะ สามจุดหก ก็เป็นสามกว่าๆนะอันนี้สองอันนี้สี่ สามอยู่ตรงกลาง สามจุดหก ก็คือสามกว่าๆคือประมาณแถวๆนี้ อ่ะก็ดู make sense นะ สามจุดหก แล้วก็ขึ้นไป สี่จุดแปด นะขึ้นไปเกือบห้า อ๋อนี่ไงนะถ้าเกิดตรงนี้สี่ตรงนี้หกตรงกลางก็คือห้า นั่นก็แปลว่าคำนวณสูตรน่าจะถูกแหละนะสูตรของเราตรงกับภาพ แล้วก็น่าจะหา ดับเบิลยู สอง ต่อทำไง อยากหาเวกเตอร์ที่ ลงมาข้างล่างนี้ แล้วก็ขึ้นไปหน่อย แล้วก็ก็สามารถหาได้ตรงๆโดยการนำใบนำนำ นำ u นะคือเวกเตอร์แรกของเราไปลบกับเวกเตอร์ นะ ในตั้งฉาก และ u ของเราตอนแรกคืออะไรคือเวกเตอร์หกสาม ดับเบิลยู หนึ่ง เวกเตอร์ฉายที่เราหาเมื่อกี้คืออะไรคือ สามจุดหก กับ สี่จุดแปด นั้นเอามาลบกันก็จะได้เป็นเวกเตอร์หก ลบอ่ะเวกเตอร์ลบกันนะก็ลบเป็น แต่ละส่วนได้นะลบหน้าแล้วก็ ลบหลัง ก็ได้ผลลัพธ์เป็น สองจุดสี่ แล้วก็ลบ หนึ่งจุดแปด ได้แหละได้เวกเตอร์ ดับเบิลยู สอง แล้ว จุดสี่กับลบ หนึ่งจุดแปด ตรงกับภาพไหมลองดู นะ สองจุดสี่ ก็คือนี่ไงสองอุ๊ย มันเด้งไปไหน สองจุดสี่ สองครึ่ง สองกว่า นี่ไง สองจุดสี่ แล้วก็ค่า y เป็น ส่วนประกอบใน ทิศทางแกน y เนี่ยเป็นลบ แล้วลบเกือบเกือบลบสอง ก็ลงมาเกือบเกือบสอง อ่ะก็แปลว่าแปลว่าเราใช้ได้แล้วนะคำนวณถูกต้อง เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือการ หาภาพฉายเชิงตั้งฉาก นะซึ่งจะใช้กับเวกเตอร์สามมิติก็ได้ด้วย นะไม่ไม่ได้จำกัดว่าต้องสองมิติอย่างเดียว ก็ก็แค่มันก็แค่หาผลคูณจุด ซึ่งมันหาในสามมิติได้อยู่แล้ว แล้วก็หาขนาดของเวกเตอร์ซึ่งก็เช่นกันนะสามมิติหาได้ แล้วก็จบตัวอย่างในการฉายเชิงตั้งฉาก เดี๋ยวไปดูตอนสุดท้ายกันในเรื่องของผลคูณไขว้